เขาเป็นลูก เขาจะฆ่าพ่อของเขาได้ยังไงเขาไม่ได้
ได้สิครับ เพราะเขารู้ว่าทันทีที่พ่อผมตาย เขาก็จะรับมรดกมหาศาลจากพินัยกรรมพ่อผม
คุณธานินถูกยิง
แล้วเขาบอกหรือเปล่าคะว่าใครยิงอะ
เขาบอกว่าเขารู้แล้วแต่ว่ายังไม่เปิดเผย
เป็นไปได้ยังไง แม่ไม่อยากจะเชื่อเลย ไฟมันก็ลุกขนาดนั้น แล้วคุณธานินไปถูกยิงตอนไหน
มันคิดไว้แล้วไงว่าเรื่องจะเป็นแบบเนี้ย มันหลอกพ่อให้ไปเจอเพชรที่บ้านนั่นมันก็เผาบ้าน อาศัยที่วุ่นวายเอาปืนแอบยิงพ่อ
แล้วใครล่ะลูกใครทำเพชรแล้วเขาจะทำอย่างนั้นทำไม แม่คะตำรวจมาเต็มเลย ตำรวจ
นายเพชรแท้ เราขอจับกุมคุณในข้อหาฆาตกรรมนายธานินทร์เลิศชัยวัฒน์
นี่ครับหมายสาร
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนี่มันอะไรกันเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรพ่อเขา
เดี๋ยวนะคะคุณตำรวจคุณมีหลักฐานอะไรมาจับลูกชายฉัน
ลูกชายของคุณถูกกล่าวหาว่ายิงนายธานินทร์เลิศชัยวัฒน์ตาย เราพบปลอกกระสุนปืนและอาวุธปืนที่มีลายนิ้วมือเขาตกอยู่ในที่เกิดเหตุ จึงสันนิษฐานว่าเขาเป็นผู้ยิง และยังทำให้เกิดไฟไหม้เพื่ออำพรางคดีครับ
คุณมีสิทธิ์จะไม่พูดก็ได้นะครับเพราะคำพูดคุณทุกคำเนี่ยจะใช้ประโยชน์ชั้นศาลนะครับดาบเอาตัวไป
ไป
ไม่จริงเป็นไปไม่ได้ลูกฉันไม่ได้ทำลูกฉันไม่ได้ทำอย่าเอาลูกฉันไปลูกฉันไม่ได้ทำ
มึงคิดว่ากูฆ่าพ่อ
ใครทำมันก็ต้องรับกรรมไป
ไม่ เพชรไม่ได้ทำ เขาเป็นลูก เขาจะฆ่าพ่อของเขาได้ยังไงเขาไม่ได้
ได้สิครับ เพราะเขารู้ว่าทันทีที่พ่อผมตาย เขาก็จะรับมรดกมหาศาลจากพินัยกรรมพ่อผม เสียแรงนะที่พ่อจะทำดีกับแก สุดท้ายแกก็เนรคุณเขาทรยศเขา ทำชั่วกับเขา
กูไม่ได้ทำ
แกไปพูดในศาลเถอะ แต่ถ้าความยุติธรรมมีจริงนะ แกจะต้องชดใช้ในสิ่งที่แกทำลงไป เชิญครับ
ไป
ดับ
ไม่ เพชรไม่ได้ทำเพชรไม่ได้ทำเพชรไม่ได้ทำ อย่าเอาลูกฉันไป เขาไม่ได้ทำเขาจะฆ่าพ่อเขาได้ยังไงเขาไม่มีทางครับอย่าเอาลูกฉันอย่าอย่า
เอาคุณแก่ตัวไป
อย่าลูกฉัน
ไปครับตามตัวไปเร็วตามตัวไป
อย่า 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 อย่าเอาลูกฉันไปอย่า
ทำให้โลกของฉัน ถูกเติมเต็มด้วยรักของเธอได้ลอยล่องไป ให้ใจได้ยินจงจำนองที่แสนอ่อนหวานรักของฉันที่มีอยู่เต็มใจ ให้เธอได้รู้เอาไว้ ต่อจากนี้เต็มใจฉันให้